I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
เลือกอาชีพที่ใช่ เลือกแผนกที่ชอบ แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ยินดีต้อนรับครับ ถ้าหากเทคโนโลยีเป็นสิ่งสนใจของทุกท่าน และอยากจะเพิ่มทักษะความสามารถ แผนกของเราจะตอบโจทย์ทุกเรื่องราวเทคโนโลยีของทุกท่านครับ อย่างเช่น การตัดต่อวิดีโอ เขียนโปรแกรม และการสร้างแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมาย พร้อมรอทุกท่านมาเรียนรู้และเพิ่มทักษะความสามารถ เพิ่มความแม่นยำ เพื่อที่จะประกอบอาชีพในอนาคตของทุกท่านได้ครับ โดยเฉพาะแผนกเราจะนำเทคโนโลยีและการสื่อสารสิ่งใหม่ๆนำมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มทักษะอย่างตอนต้น และสามารถจบไปมีงานทำได้แก่ โปรแกรมเมอร์ นักข่าวสายไอที นักดูแลระบบเทคโนโลยี และการตัดต่อวิดีโอ เขียนเว็บไซต์ และอีกอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากพวกท่านสนใจที่จะเรียนกับแผนกของเรา สามารถเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้เลยครับที่ผมขึ้นให้ และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวของเรา แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคนครนายก ยินดีต้อนรับครับ